สวัสดีครับนี่ผมผมวิชัย ptt นะครับ อันนี้เรามาอยู่กับ คีบอ้อยนะครับคีบอ้อย คีบอ้อยก็คือคีบสามสิบหกแรงนะครับเป็นรถเล็กนะครับใคร อยากเอาไปใช้ครับก็ลองดูตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้ สามสิบหกแรงครับ ใช้ปั๊ม อ๋อตัวนี้ใช้ปั๊มข้างนอกนะครับเนี่ยครับปั๊มเขานะครับ นี่นะฮะ สามสิบหกแรง ทำเป็นรถคีบนะครับแต่ต้องต่อฐานนะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันแคบนะครับขนาดต่อชุด ล้อหลังแล้วก็ยังแคบอยู่นะครับ มันต้องกว้างนิดนึงเพราะว่ารถคีบนี่มันจุดศูนย์ถ่วงมันอยู่ข้างบนนะครับ การใช้งานก็จะค่อนข้างต้อง ค่อยๆทำครับ มันไม่ใช่รถใหญ่นะครับไม่ต้องนี่แต่ก็คีบนะฮะเนี่ยเต็มกำได้ประมาณนี้นะ หลายร้อยโลอยู่ อันนี้ น่าจะเยอะกว่านี้นะ <laughs> คนขับเขาบอกได้เยอะกว่านี้อีกนะครับตัวนี้คีบขึ้นมาเพื่อมาลองใส่นะครับ
เหลือสามกองอยู่
อืม น่าจะสามสี่ร้อยโลอยู่นะครับ จริงสามร้อยโลก็น่าจะโอเคนะ <laughs> เนี่ยฮะ ยี่ห้ออะไรไม่แน่ใจนะครับเนี่ย โอเกษตรรุ่งเรืองนะครับเบอร์โทรตรงนี้นะฮะ นะครับ ก็ลองติดต่อไปดูครับ นะฮะทำรถคีบนะครับรถคีบสามสิบหกแรงนะครับ นี่ฮะปั๊มอยู่ข้างหน้าเลยครับ นี่ฮะปั๊มนะครับชุดปั๊ม ตัวนี้น่าจะปั๊มน่าจะต่อจาก ใบมีดหรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ครับปั๊มต่างหากเลยนะฮะนี่ผมผมไม่มีความรู้นะ ผมไม่ดูเฉยๆ <laughs> นะครับ สามสิบหกแรง นะครับ สามหกศูนย์แปดนะครับ ทำไรอ้อยก็ต้องมีรถคีบกับรถ รถ การใช้แรงงานนะครับ ตัวนี้ก็ราคาเท่าไหร่ไม่แน่ใจ น่าจะแสนกว่านะ จักบาทกับพี่ก้อยเนี่ย จักบาทกับคีบเนี่ย แสนแปดอ่าใครที่สนใจก็ตามเบอร์โทรเลยครับแสนแปดนะครับแสนแปด เอาเดี๋ยวเขารถ มาใส่เอานะครับรถเทรลเลอร์มาใส่รถไถแล้วก็ไปติดตั้งนะครับ ประหยัดแรงงานไปนะครับ นะฮะ มีรถเล็กก็ทำได้ครับแต่ว่ามันก็จะแพ้เพลาหน้านิดนึงแต่ว่าก็ยัง ก็ดีกว่าครับเราก็ใช้งานให้เหมาะสมกับรถแล้วกันนะครับ นะฮะ นะฮะ มี control นะครับ นี่ใช้งานมากี่ปีแล้วไม่แน่ใจ ใช้งานจักปีแล้วครับคีบนี่ ฮะ จักปีอะสามสามแล้วเนาะ อ่าสามปีครับสภาพนี้
เนี่ยต้องไปข้างหลังมันนั่นแหละ
<laughs> คาดหลังหรือคาดหน้า
ใช่ต่อไหม
อ๋อ ครับ อ่าก็มีมีบ้างครับใช้งานนะครับ ครับการใช้งานสามสิบหกแรงนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อไปตามเบอร์โทรตรงนี้นะฮะเบอร์โทรตรงนี้เลย ผมไม่มีส่วนได้เสียนะ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อไปนะครับ ก็ ฝากข้อมูลดีๆนะครับให้กับลูกค้าเผื่อเอาไปดัดแปลงนิดหน่อยนะครับเนี่ยเขาทำใส่ สลักนะครับไว้ถอด นะครับ ถอดได้ตัวหลังเนี่ย เขาเรียกว่าถ่วงถ่วงหลังนะครับถ่วงน้ำหนัก
ต่อก่อน เลยหมองต่อมัน
อันนั้นต่อต่อจากเครื่องบ่
แม่นต่อจาก ตัวเผาตัวใบพัดมีดมันน่ะ เนี่ยต่อต่อจาก
โอ้ย อ๋อ อืมเขาแปลงแบบนี้นะอันนี้อาจจะเป็นลิขสิทธิ์นะผมไม่แน่ใจ ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับ ต่อจากอ๋อต่อจากเครื่องเลย ตัวใบสายพานเลยนะครับ นี่ฮะ คนไทยครับไม่ต้องห่วงครับ <laughs> เรื่องการดัดแปลงนะครับ ไม่ต้องห่วงส่วนคีบอะไรก็มีปัญหานะครับใช้งานดี นะครับใช้งานดี เหมาะสมกับ แรงงานไม่เยอะครับ เหมาะสมกับ ผู้ทำไร่เป็นเกษตรกรรายย่อยนะครับ นี่ฮะตัวคีบ นะครับ นี่ก็กำลังถอดเทรลเลอร์นะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ
หาไม้มาห้องกัน
จมแต่
จม
ผมก็ต้องห้องแล้วครับไม่แรงเนาะตั้งยี่สิบ สิบกว่าตันนะโอ้ระวังระวัง
นั่นเลยนั่น
สลักต้องเสียบตัวล่างแล้วมั้งพี่อันว่า สลักมัน เอาตัวเทิงมาได้ป่ะพี่
ตัวนี้มันตีขึ้นเลยป่ะเนี่ย
อันไหน
เนี่ยตัวมันย้อนลงแล้วเนี่ย
คันน่ะเว้ยถอดเทรลเลอร์ออกก็ดีดขึ้นมันเป็นสปริง
บอกว่าตัวมันสีกนี่ไหม ไม่แรงขึ้นเอาติไม่แรงขึ้นแล้วก็เคาะติ
โอ้ ก็ต้องแก๊สผุดแล้วผมว่า
เห็นบ่
<laughs> เหล็กเนี่ยเป่าฮ้อนๆแล้วจังดัดแหละครับ
ธรรมดาจี
เออ
ไปเชื่อมไหม
ว่าซั่นมันสิแข็งหรือ แล้วเหล็กติดรถบัดที่นี่มันแม่นธรรมดาได้เหล็กติดรถ เออมันได้แอนปานนี้แสดงว่ามันหนักเติบบ่เถอะ
เจ็ดตันกว่าที่เป็นตันสองสองสามเลย
อืม อยู่บ่สิบสามตันน่ะเต็มๆเนี่ย โอ้ยงอแต่
ตรงห้องล่างห้องเครื่องบนห้องเลยไม่ค่อยตรง
อืม
ค่อยตรงสามที่กิมหักกูกิม ค่อยตรงเลี้ยงหนา
นะครับปลาอ้อยมันเอียงครับต้องใส่รถนะครับ รถตัดใช้ไม่ได้ต้องคนตัดแล้วก็คีบนะครับ
คนงานหกคน
คนงานหกคนก็ได้วันละสิบตันอยู่มั้ง
เจ็ดคนยังไม่มา
โอ้ย เกือบล้มครับพี่น้อง โอ้ย ว่างยากัน
ประกาศค้าบะฮุงน้ำเนี่ยกับประกาศค้าบะฮุงน้ำเนี่ย
ขายบะฮุ่งบ่ บะฮุ่งผู้ใดล่ะ
ไม่คุยละ
โอ้สมพ่อเราบอกว่าเกลียดรถเนาะมันไปคุงเรา
อืมของเขา
โอ้ยน่ะสมพ่อ
โลละ อันถุงโล ห้าบาท
อ๋อ
ส่งพร้อม
โลละเท่าไหร่กะ
โลห้าบาทส่ง
โลห้าบาทส่งพร้อม ส่งใส่หล่ะก็เที่ยวเขาสั่งกรุงเทพเด้
ส่งเที่ยกัน ไหว
<laughs> เอาฝากประชาสัมพันธ์กันเลยครับนี่ครับ มะละกอพันหยัง
พันนั่น
พันหยัง เฮ้ยมันต้องมีพันนะเว้ย
หนึ่งละ
ต้องมีพัน
อันนี้เก็บไปได้แล้ว
เก็บไปหลายแล้วมันบ่นี่เริ่ม
มันเงากูแล้ว
อืม
เก็บไปได้แล้ว
ครับครับ เดี๋ยวใครอยากได้มะละกอนะครับนี่ครับเพิ่นขายส่งนี่ครับโลละห้าบาทว่าซั่น
สามร้อยต้น สามร้อยต้น
อยากได้หลายๆเพิ่นก็สิจัดให้หลายอยู่นะครับ นี่ครับประมาณไร่หนึ่งนะครับ ได้ก็ครับ อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวลงให้ครับลงให้อยู่ ครับครับ
พันหยังพันหยังพันหยัง พันหยัง
ดำเนินสะดวก คือมาอยู่ภูกระดึงเนาะบัดนี้ดำเนินสะดวก คือมาอยู่ภูกระดึง <laughs> อ๋อครับครับครับได้ได้ได้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ผู้ใดสนใจมะละกอนะครับก็ ติดต่อมาได้ครับผม ขายโลจักบาทกว่า สี่บาทเอา
ห้าบาท
กันส่งสี่บาทว่าซั่น
ลงสี่บาท
ส่งสี่บาทกันพิเศษก็ห้าบาท
เมาอยู่ห้าบาท
ไปส่งหาบาท
พิพิเศษมันต้องแพงเด้พิเศษคือก๋วยเตี๋ยวแหละพิเศษว่าซั่น โอเคครับผม
บ่บ่แก้ไปน้ำมาไปอันนั้น ไปอุดรย้ำไปเฮ็ดงานน่ะ
โอ้เออเดี๋ยวผมเบิ่งให้ครับเดี๋ยวเบิ่งให้
เออเบิ่งตลาดไปแก้ไปลงน้ำบ่ได้ค่าน้ำมัน
ครับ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 
กันเอาไปนี่ก็สิสีเสียดกันแล้วเนาะ
โอเคครับโอเคครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ